แล้วดราก้อนเคยเห็นพี่เหยาใส่หมวกคลุมอาบน้ำลงมาปะ
ไม่เคยพี่อันนั้นน่าจะร่างทองปะ
ไม่ใช่ร่างทองเขาใส่คลุมออกกำลังกาย
ตอนนั้นทำไมนะ
อ๋อ
ตอนนั้นรีบลงมาหมากัดกันคือพี่
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมหนีมาหลังบ้านนะ วันนี้เป็นวันเกิดพี่คิม เดี๋ยวพี่ไอพี่เอาเขาจะพาไปย้อนหลัง คือเจ้าตัวยังไม่รู้หรอก ตอนนี้เขากำลังนั่งทำงานกันอยู่ ผมหนีออกมา มาบอกทุกคนก่อน มากระซิบบอกไว้ จะเป็นไงต่อ ไปดูกัน แล้วเราจะไปไหนกันนะพี่
ไป Happy Birthday
เอ้ารู้ได้ไง
เขาบอกมา
โหจบกัน ที่ผมเตรียมไว้กะจะไม่ให้เขารู้นะฮะ แต่เขารู้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ สวัสดีครับ
ข้างในเธอพูดผิดไม่เหรอข้างในเนี่ย
อ๋อ
ข้างใน ได้ไหมก้อน
แบตพอไหมกล้องอ่ะเอามาสี่ลูกเลยพี่
ก้อนก้อนก้อนหยิบ ก้อนหยิบน้องโทนี่ขึ้นมาก่อน
นี่ชื่อน้องโทนี่เหรอพี่เอา นี่น้องโทนี่นะฮะ เป็นพนักงานใหม่ YQ
ใช่
น่ารักสวัสดีครับ
น้องโทนี่
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะครับ อ่าได้ไม่พูดกันแล้วแต่เลย
หิว
งอน
หิวก็
น้องคน
ชวนคนข้างๆคุยก่อน
เนี่ย
น้องเห็นอะไรเห็นไหมเห็นไหมอ้า
อ่า
เห็นคนสวยแล้ว
สวยจัดอะ
อืม
ประหลัดบอกเลยทีเนี้ย
ว้าย
ประหลัดบอกว่าอะไร
บอกว่าสวยมาก ใช่
อ๋อเอาไปเลยสองบาทห้าสิบสตังค์หลายรอบแล้ว
ไหนเรามารีวิวกันว่าฟันมีกี่ซี่ ผมอยากรู้
แรงมากฟันเราเพิ่งถอนไปปีเมื่อประมาณมสี่
นั่นแหละ
สี่ซี่
อุ้ย
สี่เดือนเดือนละซี่
ไหนรีวิวได้มีที่กี่ที่
นี่ซี่นี้
อ่าเนี่ยที่คอมเมนต์กัน
หนึ่งแล้วก็ กรามด้านในอีกอย่างข้างละข้างละหนึ่ง
หมอฟันเขาว่าเป็นอะไร
หมอฟันเขาบอกว่าฟันผุ
อืมนั่นน่ะกินแต่ลูกอมไหมพี่อะ
ใช่กินของหวานตอนกลางคืน
นี่ครับอีกมุมหนึ่งของซี
เราต้อง
อีโอเราก็เล่นกับน้องโทนี่ <laughs> น่ารักอะ สมาชิกใหม่อันนี้เป็น
ฟันครบนะนี่ฟันครบนะ
เออฟันครบ อันนี้ฟันพี่ไม่ครบ
ก็มันต้องมีบ้างเออคนเราอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปใส่ฟันปลอมได้
มันคือซีกไหนอะเขี้ยวเหรอ
เฮ้ออันนี้เขี้ยว อันนี้หลังเขี้ยวอ่ะนิดนึง
อ๋อ
ใช่แต่อันที่จริงคือจะไปถอนอีกข้างหนึ่งอยู่แต่ไม่ถอนละขี้เกียจ
เดี๋ยวผมจะล้อพี่จนฟันหลุดเดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง
ไม่หลุดแน่นอนอันนี้ไม่หลุดแน่นอนอืม
แอบลุงหนุ่งไปนะครับผมวันนี้ก็ปล่อยหัว ปล่อยจอย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักน้องโทนี่ให้มากกว่านี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อโทนี่ครับ
ไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่คะ
อายุไม่ถึงเดือนแล้วแม่เพิ่งซื้อมา
อ่าค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่าตัวหนูจำไม่ได้ต้องถามแม่ แม่ครับค่าตัวหนูเท่าไหร่
ค่าตัวเหรอ ค่าตัวคิมทำงานเดือนหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ น้องโทนี่เราไม่คุยกับน้องแล้ว
หนูแพงมากเลยลูก
น่ารักอะ
หนูสนใจไปอยู่ที่อื่นต่ออีกไหมลูกเดี๋ยวพี่ไปต่อยอด
จะเอาหนูไปขายเหรอ
เปล่า
แต่โทนี่มันกัดนะพี่ดูฟันมันครบด้วย
ไม่เห็นกัดเลย
กัดนี่ ถึงกันแล้ว
ไปไปไป
ไป โกโก้
โกโก้
พี่ลิฟต์จอดชั้นไหน
เฮ้ยแวนขึ้นฟ้าพี่พี่เอ <laughs> พี่ครีมจอดชั้นอะไรพี่
สอง เอ สิบสามค่ะ
นี่
สรุปแล้วพอมาอีกทีก็คือเดินอ้อมไป สาม เอ สี่ เอ เหมือนเดิม
คิดว่าทำไมสามคนนั้นมันจะสองคนนั้นจะสวีทเนี่ย
เหมือนเขาบอกว่าเขาจะนอนรอเลย
เขาบอกเขาจะเดินเล่นกันก่อนไม่ใช่หรอ นี่ก็หิวแล้วเนี่ย หน้ามืดมาก่อน
นิดหน่อยพี่ ใช่ เอาสวัสดีครับเราได้นัดหมายกันหรือเปล่า
เจ้าห่าว
เดินห่าว
ไม่เห็นใส่เสื้อสีน้ำตาลเลย
ร้อน
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับผู้จัดการ
เรามากิน อีส
อีส
อีสอะไร
อีท
เอ็มอาร์
เอส เอ็ม อาร์ Good Steak
แจกให้ตากล้อง
อยากกินเลยสั่งเลย ไม่หมดคำละห้าร้อย
พี่เอ็นจะเอาเป็นสอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวตากล้องขอเลือกก่อน เดี๋ยวถ่ายให้ดูไหม
ขอให้ครีมมีความสุขมากๆ แล้วก็นึกก่อนว่าอะไรนะ
ครีมฟ้าเขาอวยให้เนี่ย
คิดว่าจะพูดว่าอะไรนะ เอ่อ
เหมือนนิวยอร์กเลยเออนิวยอร์กหนึ่งอะไรอวยพรครีม
มีความสุขมากๆค่ะ ขอให้โสดนานๆนะคะ
อุ้ยแรงมาก
ขอให้ สวยๆอย่างนี้ตลอดไปนะฮะ แล้วก็เงินไหลมาเทมาครับผม
อันนี้คือใส่แว่นพูดแล้วใช่ไหมสวย
เคยเคยครับ
ขอให้ครีมนะคะ ตื่นให้เป็นเวลารู้จักตารางงานนะคะ รู้จักเวลาเวลาของตัวเองนะคะ แล้วก็เลิกไลฟ์สด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้แล้วนะคะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้วิจัยนะคะ ผ่านไปได้ไวๆนะคะ
ขอให้เลยค่ะชูครีมนะคะ ขยันตั้งใจทำงานโตเป็นผู้ใหญ่ รอบคอบ และใส่เอวลอยทุกวันเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทำอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้สมบูรณ์แบบไม่มีผิดพลาด
ใช่
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่เหลืออีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับครบ หนึ่งพันสองร้อย ปี
รู้สึกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้น ชีวิตมีความสุขมากขึ้น
กินเลือดมนุษย์ใช่ไหม
เนื่องจากว่าเรากินแต่ผักกับผลไม้อย่างเดียวในช่วงนี้ น้ำพริกตำๆกินทุกวันค่ะ ออกกำลังกายทุกวันนะคะ เราจะได้อายุ สองพันสองร้อย ปีตลอดไปค่ะ
ขออีกร้อยหนึ่งพันปี ในวันนั้นใส่รีเทนเนอร์มาผมงงเลย น่ารักจัง
อืม หันไปดูคนข้าง
ไอ้ยังแล้วแต่ก็เคยเห็นพี่เหยาใส่หมวกคลุมอาบน้ำลงมาปะ
ไม่เคยพี่อันนั้นน่าจะร่างทองวะ
ไม่ใช่ร่างทองเขาใส่คลุมออกกำลังกาย
ตอนนั้นทำไมนะ
หมากัด
รีบลงมาหมากัดกัน คือพี่จะเป็นคนที่ออกเวลาออกกำลังกายแล้วใส่หมวกอาบน้ำอ่ะวิ่งแล้วชุดออกกำลังกายอ่ะสีเหลืองแล้วหมวกน้ำสีชมพู ตอนนั้นก็ต้องแบบรีบลงมา
มันกันเหงื่อเหรอพี่
มันพี่ไม่ชอบมัดผมมันปวดหัว
อ๋อ
ใส่
ผมชื่นชมนะ live sale เอ็ม วี พี ของของงานเลยนะ
อืม
จนวินาทีสุดท้ายเหลือสามตัวเที่ยว
เออ
เสียงก็ไม่มี
เป็น เอ็ม วี พี เลยนะเนี่ย
เสียงหายหมดเลย
ทำเต็มที่จริง
ตั้งแต่เช้าก็วิ่งวิ่งเติมราว แล้วก็พอพี่เหยาไลฟ์ก็มาเป็นไรโอ้โหมาเป็นละลอกลำโพงไม่มีแผ่วเลย แบตไม่หมด อันนี้คือคนที่กินแล้วไม่จ่ายตังค์
ๆโดนมูใต้โต๊ะ
พี่เหยาต้องถ่าย
เอาสองคนก่อน
เอาสองคนอะครีมกับ
เป็นหนึ่งใช่ปะ
ฮะ
เป็นหนึ่งเหรอ
ครีมกับอิ๋มถ้าสามารถสนธิกันจะเป็น
อิ๋มขิม
โอเคน่ารักร้อย
มาครีมกับพี่มา
สองก่อนใช่ไหม
สองสอง
หนึ่งสอง
กินซอสไปเลย
ก้อนหน่ะก้อนหน่ะมีที่ลืมหมดแล้วเนี่ย
ตัวเอสครับ
เอส
เติมเติม
เอา
แบ่งหมูให้บ้าง
ได้ได้
แลกกับไก่ แลกกับไก่
อืมแล้วพวกร้านอาหารอะไม่ได้จัดโปรอย่างนี้เขาจะปล่อยให้เริ่มหมูโรคระบาด เงียบก่อนแล้วก็มาจัดโปร
อิ่มมากค่ะสามคำ มีคนชื่อบางก็ดู
หนูก็เพิ่งเห็นตอนที่เอแคปมาให้หนูดูนะ
ไหนใน TikTok เลย
ใน TikTok ใน TikTok ที่ขายในร้าน
พี่คิดว่า เขาน่าจะเปิดจอทิ้งไว้แล้วก็เผลอหลับ แล้วดูเลยไม่ออกไง ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวครีมก็ให้พี่ปอดำเนินการหักย้อนหลัง
โอเคเดี๋ยวพี่หักย้อนหลังให้นะ เงินเดือนออกสิบห้านี้หักให้เกลี้ยงบัญชีเลยค่ะ เดือนศูนย์บาท
เริ่มล่วงแล้ว ถามอิ่มดีกว่า
อิ่มไหมฮะ
อิ่มมากค่ะ
ทีโอเราดมยาดมแล้ว
อิ่มมากค่ะ อิ่มเหมือนต้องดมยาดม
อาคารสองชั้นบี
ไม่มีแล้วค่ะ โอ้มันจะงงเท่าไหร่
ใส่ได้ ก้อนถือแล้วก็เดินมาก็ได้ถือแล้วก็หันมาก็ได้เดินมา
อย่างเงี้ยเหรอ
เอ
เอาก้อนเอากระติกมา
พี่เออย่าพี่เออย่าเพิ่งกินอย่าทดลอง
ทำไมอ่ะ
วันนั้นแม่พี่จะกินอะไรแกกล้วย
เรียบร้อยเลย
ถ้านายเก๋จะเปิด
น้ำอ้อย
ใช่น้ำอ้อย
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยกินได้ไหมน้ำอ้อยใคร ใครซื้อน้ำอ้อยมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่พี่เอต้องรีบไปกระติบเลยมันเดินไม่ได้เลย
ไม่บอกว่ามันยังชามยังคอมบูยังหมักไม่ได้ที่
นี่ถ้าแม่พี่กินนะคุยกับพ่อพี่อยู่เลย พ่อพี่ก็ชอบ
เคยคุยจนทะเลาะกันไหมพี่เหรอ
พ่อไม่เหรอหลังๆไม่ค่อยแล้วอายุเยอะแล้ว
ตะกองตะกองหลงทางแล้ว
ไม่มีใครบอกอ่ะ
ใครต้องปั๊มปอใช่ไหม
ปอต้องเต็ม สองสามวันนี้งานเยอะเรื่องเยอะประชุมก็ ประชุมก็โดนโดนลากมาประชุมเป็นไงบ้างประชุม
เอาครึ่งชั่วโมงคืนมา
ดีนะพอรู้ทางแล้ววางก่อนเลย
เอาครึ่งชั่วโมงคืนมา
บ๊ายบายไม่ต้องทำไปถ่ายเดี๋ยว
พี่ปอสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ปอไม่เข้า
ยังรักอยู่ยังรักอยู่
โต้มันแสบ ครับ ใครเห่าตี สวัสดีสวัสดี เป็นไงวันนี้ enjoy ไหม
อิ่มมากแล้วก็หิวด้วยตอนนี้
ตกลงอิ่มหรือหิว ครับแล้วทริปหน้าเราจะไปไหนกันอีกก็ไว้ติดตามชมกันนะครับผมทุกคน see you.